สวัสดีค่ะ ดิฉันเลือกใช้ intro นี้เพราะรู้สึกเศร้าใจนะคะ เศร้าใจในสิ่งที่จะให้พวกคุณได้ฟังหลังจากที่ดิฉันได้รับฟังกันแล้ว ไปฟังแล้วก็คิดวิเคราะห์กันดีๆค่ะ
พ่อใหญ่โทรมาแม่ใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยโทรเหมือนพ่อใหญ่แค่บอกแบบนี้เขาบอกแม่ใหญ่ไม่ค่อยโทรเหมือนพ่อใหญ่ หรือว่าโทรมาก็พูดนิดเดียวอะไรประมาณเนี้ยก็เลยจริงๆแซวลูกอยู่พ่อใหญ่พูดนิดเดียวหรือว่าพี่โอมพูดนิดเดียวอะลูกครับครับ <laughs> ครับอย่างเดียว <laughs> อะไรทุกคนก็เดี๋ยวปิดเทอมก็คงจะเขาก็บอกอยู่ว่าปิดเทอมก็จะไปหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็มาที่บ้านนี่แหละ นั่นแหละ ก็คุย มันก็มีจุดหนึ่งอยู่ที่แบบว่าที่ป้าพูดถึงเรื่องไอ้คำสาบานใช่ไหม ก็มีน่าจะพ่อใหญ่โทรไปเล่าให้ฟังอย่างงู้นอย่างนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอะไรมานี่แหละเขาก็เลยรู้สึกว่าคำสาบานของพ่อมัน เหมือนจะเป็นจริงนะแม่อะไรประมาณนี้เหมือนจะแบบมีน้ำหนักอะไรประมาณนี้ในความหมายของเขาเพราะโอมมันไม่เชื่อเรื่องลี้ลับไม่เชื่อเรื่องอะไรเลยนะพี่โอมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ นะจริงๆน้ำมนต์ก็ไม่ได้เชื่อนะเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย แล้วก็ แต่ว่าพี่โอมพูดประโยคหลายประโยคอยู่เขาก็บอกว่า ไม่น่าเชื่อว่า เขาจะเลิกกันหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะเขาก็นั่นแหละตาโทรไปเล่าให้ฟังว่าเขาเลิกกันแล้วนะอันนี้นะอะไรเนี่ยเขาก็เลยมองว่า หลายๆอย่างแหละเขาก็เลยมองว่า คำสาบานที่พ่อพูดไว้เนี่ยมันมีอยู่จริงมันมีอยู่จริงใช่ไหมอะไรเงี้ยคือเขาวัดเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าวัดเปอร์เซ็นต์จากสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับคำพูดของพ่ออะไรประมาณเนี้ยคือเขาใช้เหตุผลแบบนี้นะโอ้นั่นแหละ เขาก็เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวปิดเทอมเขาไปเยี่ยมปิดเทอมเขาจะไปหา ก็ไม่ได้มีอะไรมากในไลน์นี้ก็นินทาลูกแล้วก็พูดสัพเพเหระกันไป ไม่ได้พูดหลายวันไม่ไลฟ์หลายวันแล้ว
ค่ะ ในท้ายของไลฟ์เนี่ยนะคะ หลังจากเนี้ย อีเถิกก็พูดทำนองว่าไม่ได้นินทาใครนะที่พูดเนี่ยไม่ได้นินทาใครนะเพียงแต่ทำคอนเทนต์อยากได้เงินจาก YouTube อะไรอย่างนู้นอย่างนี้ แต่คุณฟังดีๆนะคะ เขาเอาออกมาขยายแล้วว่า เขาคุยกับลูกเขาแล้วลูกเขาก็เล่าว่าได้คุยกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่คือสมควรกับชาญนั่นแหละค่ะนะ แล้วก็กลายเป็นว่าชาญเนี่ยเป็นคนเล่าเรื่อง ไอ้เรื่องที่ว่ารู้สึกว่าคำสาบานของพ่อมันเป็นจริง ก็เป็นเพราะว่าชาญเนี่ยไปเล่าเรื่อง ว่าเขาเลิกกันแล้ว ไปเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกกอกให้หลานฟัง หลานก็เลยรู้สึกว่าอ๋อครอบครัวนะพังพินาศเลิกกันแยกทางกัน อะไรเนี่ยมันต้องเป็นเพราะว่าคำสาบานของพ่อแน่ๆคำสาบานของพ่อเป็นความจริงถามว่าหนึ่งนะคะเขาแยกทางกันมีเรื่องมีราวตั้งนาน ลูกชายคนโตไม่รู้เรื่องเลยเหรอ คุณก็มีการติดต่อตอนที่พ่อคุณเข้าคุกคุณก็ยังติดต่อกับ ลูกสาวของน้าไม่ใช่เหรอ คุณไม่รู้เลยเหรอ ว่าพ่อแม่เขาแยกทางกัน เพิ่งมารู้ตอนที่ชาญโทรไปบอกแล้วชาญทำไมต้องเสือกอะไรพวกนี้ไปเล่าให้เด็กฟัง เกี่ยวเหี้ยอะไรกันคะ เด็กไปเรียนหนังสือควรจะต้องมารู้เรื่องพวกนี้เหรอ เป็นอะไรมากไหมชาญ อันนี้ถ้าชาญไม่ได้ทำอีแม่มันโกหกนี่เป็นเรื่องช่วยไม่ได้นะเพราะอีเถิกเล่าชัดเจนว่าพ่อใหญ่เป็นคนเล่าเรื่องถึงการแยกทางกัน ลูกชายก็เลยรู้สึกว่าคำสาบานของพ่อเป็นจริงแต่ที่ทุกคนรู้ที่สาบานกันเนี่ย พ่อไปแต่ละครั้งก็จะสาบานว่า ใครที่เกี่ยวข้องกับการ อะไรของน้องชมพู่ขอให้ชีวิตพินาศชิบหายขอให้ครอบครัวพินาศชิบหายนะคะ แต่ตอนนี้พ่อเธอติดคุกอยู่นะ ถ้าเธอคิดว่า ครอบครัวของน้าสาวเธอพินาศชิบหาย เป็นไปตามคำสาบานของพ่อนั่นก็คือเธอเชื่อว่า น้าสาวเธอน้าเขยของเธอเนี่ย ฆ่าน้องฆ่าลูกตัวเอง ทำให้เกิดความตายเองเหรอหรือคำสาบานอันไหนของพ่อ พ่อเธอไปสาบานอะไรไว้หรือเปล่าว่าใครที่มันทำให้กูต้องเดือดร้อนขอให้ชีวิตมันพินาศชิบหาย พ่อกับแม่เธอเอาพวกนี้ยัดเข้าไปในหัวเธอใช่ไหม วันนี้พ่อเธอติดคุกทั้งที่เธอ ไปเป็นพยานให้พ่อเธอเธอไม่ถามตัวเองไม่ถามบ้างเลยเหรอว่าทำไมศาลไม่เชื่อในเมื่อเธอไปเบิกความว่าในวันนั้นนั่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 น พ่อเธออยู่กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งหมายถึงพ่อแบบแต่ตอน7 โมงกว่าทำไมศาลไม่เชื่อเธอ แล้วถามจริงๆ โอมเธอกล้าพูดให้แม่เธอออกมาพูดอะไรแบบนี้นะ ฉันถามเธอจริงๆโอม แม่ไปถามลูกด้วยนะถามจริงๆว่าวันนั้นเช้าวันที่11เนี่ย เอาโทรศัพท์ ของหัวหน้ากล่องไปให้พ่อที่ไหน ทำไมครั้งแรกพ่อบอกว่านั่งดูทีวีอยู่ แล้วต่อมาก็บอกว่าลูกเอาไปให้ในสวนยาง ตัวลูกชายเองเคยให้การกับตำรวจไว้ไหม ที่ขึ้นไปเบิกความบนศาลเนี่ย เด็กโกหกหรือเปล่า พูดไปตามที่พ่อแม่สั่งให้พูดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้รู้ดีอยู่กับใจเองเช้านั้นได้ไปหาน้องบ้างไหม แม่เธอบอกว่าเธอหาอยู่แถวบ้าน แต่ไม่มีใครเห็นเธอขยับมือขยับตีนขยับตูดอะไรเลย ติดเกมอยู่อย่างนั้นน่ะ พ่อเธอไปสาบานไว้ว่ายังไง การที่ ครอบครัวนะเธอเขา หย่ากันแยกทางกัน มันเลยไปตรงกับคำสาบานของพ่อเธอพ่อเธอไปสาบานอะไรไว้ แต่อย่าลืมว่าศาลสองศาลลงว่าพ่อเธอฆ่าน้องชมพู่ และติดคุก26ปี ที่ทุกคนเข้าไปสาบานกันก็คือใครที่มีส่วนรู้เห็น ให้ครอบครัวพินาศชิบหาย จริงๆที่เขาสาบานกันน่ะ ให้คนคนนั้นพินาศชิบหายแต่มีพ่อเธอคนเดียวที่จะเอาครอบครัวเข้าไปใส่ให้มันพินาศชิบหาย โอม เธอคิดว่าตั้งแต่พ่อเธอสาบานครอบครัวเธอยังมีอยู่ดีเหรอ ไม่พินาศชิบหายเหรอ ไอ้ที่มีอยู่เนี่ย บ้านก็ไม่มีฝาทุกวันนี้มีกินได้เรียนได้อะไรเป็นเพราะอะไรเพราะพ่อเธอฆ่าน้องเธอไม่ใช่เหรอ ไม่งั้นคงไม่มี FC อะไรอย่างนั้นเธอคิดว่านี่มันคือความ ตามคำสาบานก็คือพวกเธอเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองในการแบมือขอทาน จะเอาอะไรนิดจะเอาอะไรหน่อยกระทั่งค่าเล่าเรียนของเธอพ่อแม่เธอก็ขอทานมา นี่คือความรุ่งเรืองเหรอ ถามหน่อย ถ้าวันนั้นพ่อเธอไม่ได้ฆ่าน้องเธอเนี่ย เธอก็คงยังอยู่บ้านไม่มีฝาแล้วก็แย่งกันติดเกมแย่งกันเล่นโทรศัพท์พ่อเธออาจจะกระทืบโทรศัพท์ไปอีกเครื่องหนึ่งก็ได้พังไปแล้วเครื่องหนึ่งไม่ใช่เหรอ เธอรู้อยู่แก่ใจดี ว่าเธอถูกพ่อทำทารุณอะไรบ้างเธอรู้อยู่แก่ใจดีว่าเธอไปพูดกับตำรวจว่าพ่อเธอเป็นคนอย่างไร ไม่งั้นเธอจะไปโดนตบกระบาลบนโรงพักเหรอ ถามว่าเรื่องนี้เป็นความจริงแค่ไหน และมีความจำเป็นอะไรที่ตาชาญจะต้องไปเสือกกะโหลกเล่าเรื่องนี้ให้เด็กฟังแล้วจริงๆเด็กน่าจะรู้อยู่แล้วหรือว่าเธอไม่เคยสนใจโลกข้างนอกเลย ใครเข้าไตหงไตหาเป็นหาเป็นอะไรเธอไม่เคยสนใจเธอก็เกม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 นั่งเล่นเกมอย่างเดียวอย่างนั้นเหรอ เธอไม่เคยรู้เลยเหรอ ว่าพ่อแม่ของสดิ้งเขาแยกทางกัน เธอถึงขึ้นมาว้ายตายแล้วเขาแยกกันเหรออู้ตายแล้วคำสาบานพ่อเป็นจริงมันใช่เหรอ นี่เขาไม่สนสีสนแดดอยู่บนกองเงินกองทองอยู่บนความสบาย ขนาดที่ไม่ได้รับรู้โลกข้างนอกเลยเหรอ เก็บตัวอยู่ ในก้อนแก้วในกรงแก้วเนี่ย เพราะสบายมีความสุข และปล่อยให้แม่ออกมานั่งเล่าแม่เธอนี่ปากหมาชาติชั่วสิ้นดี กับลูกชายคนเล็กก็เอามาเล่าว่าลูกชายคนเล็กนินทาเพื่อนว่าอย่างไร นี่เอามาเล่า ว่าตาชาญเอาเรื่องตาชาญไปเสือกกะโหลกอะไรถามหน่อย และไอโอมันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาแยกทางกัน แปลก ต้องการอะไรเอาเรื่องนี้มาเล่าต้องการอะไร ให้ FC สาวิตรีด่าตาชาญเสือกอะไรตาชาญถามหน่อย มันเป็นใช่เรื่องเหรอคนแก่อย่างตาชาญเป็นตาเนี่ย ไปเล่าคนนั้นเขาแยกทางกันคนนั้นเขา ได้เล่าหรือเปล่าว่าใครไป แดกลูกอมใครไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าได้เล่าบ้างไหม ตาชาญไม่เล่าให้หลานชายคนโตฟังว่าอุ้ยนี่ไปแดกลูกอมวันวันหนึ่งบ้านไม่เข้าลูกมันก็ ติดบุหรี่ไฟฟ้าติดพนันออนไลน์เล่าไหม นี่มันคืออะไรกันเนี่ยทำไมพวกคุณชอบเอาเด็กเข้ามา แล้วพอฉันวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆพูดตรงๆอียานบูลลี่เด็กอียานด่าเด็กมันเป็นเรื่องเหรอโอมเธอบอกฉันสิว่าพ่อเธอสาบานว่าอะไรเธอถึงมองว่าการที่น้าเธอแยกทางกับสามีเขา เป็นไปตามคำสาบานของพ่อเธอเขาเรียกว่าสาบานหรือสาปแช่ง ดูจากเรื่องราวพ่อเธอติดคุกพ่อเธอน่าจะเคยสาปแช่งเอาไว้ว่าใครทำให้กูเดือดร้อนขอให้มันมีอันเป็นไป อย่างนั้นหรือเปล่า แต่อย่าลืมนะ ที่เขาแยกกันเป็นเพราะผู้ชายไม่ซื่อสัตย์ เป็นเพราะผู้หญิงเขายึดถือศักดิ์ศรี โอม น้าเธอไม่เหมือนแม่เธอ ใจเสาะหลงหำผู้ชายเอาผู้หญิงมานอนร้องห่มร้องไห้ต่อหน้า ยังทนอยู่ได้ เขาร้ายกาจเขาหยาบคายเขาด่าทอเขาทำร้ายร่างกายแม่เธอก็ยังทนเพราะหลงหำแต่น้าเธอไม่ใช่คนแบบนั้นเธอเองเธอก็รู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวในบ้านไม่มีฝาของพวกเธอเขารู้กันทั้งหมู่บ้านว่าพ่อเธอที่ต้องออกจากงานไป กลับไปอยู่บ้านทิ้งให้คนเป็นเมียทำงานหาเงินเลี้ยงดู แล้วไปเป็นไอ้ขุมตาเน่าอยู่ที่บ้านเพราะอะไร ไปทะเลาะกับใครมาทะเลาะกันเรื่องอะไร เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอเธอรู้ดีอยู่แล้วนี่ พูดออกมาสิ ช่วยตอบด้วยว่าเธอไม่รู้เลยจริงๆเหรอก่อนหน้าที่พ่อใหญ่ของเธอจะไปเล่าให้ฟัง ว่าเขาแยกทางกันเธอไม่รู้มาก่อนเลยเหรอ ไม่รู้จริงๆเหรอถ้าไม่รู้จริงๆแสดงว่าเธอเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมาก จะติดต่อกับสดิ้งเพื่อจะเอาผลประโยชน์เท่านั้นเอง นิสัยเธอก็ไม่ต่างอะไรกับพ่อแม่เธอหรอกถ้าอย่างนั้นน่ะ แล้วอย่าลืมตอบด้วยนะ ว่าเช้าวันที่ 11 ที่ทุกคนเข้าหาน้องชมพู่กัน โอมเธอได้ไปหาหรือเปล่า แล้วเธอเอาโทรศัพท์ไปให้พ่อเธอที่ไหน ตอบ ถ้าเธอ บอกว่าเอาไปให้ที่สวนยางตอน7 โมงกว่าและเห็นผู้ชายคนหนึ่งคุยกับพ่อทำไมเธอจำผู้ชายคนนั้นไม่ได้เลยเหรอ แล้วทำไมเธอไม่เคยให้การไว้เลยในชั้นตำรวจ ตอบได้ไหม ปากเก่งปากแจ๋วตามแม่ ตอบได้ไหมโอม